อาหารปลาดุกก็ติดคือเก่า แต่ว่าตอนนี้พิสูจน์ยังบ่ทันได้ครับพี่น้องครับว่าอันใดหลายอันใดน้อย อู้ยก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 จังบัดนี้ ปาด โอ้ย ครับพี่น้องครับ
นี่นะ
หัวหารสีหลังครับ
แสดงว่าลำเรือแน่นอน
ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็น หัวอาหาร
ผสมลำ
ผสมลำ หัวอาหารปลาดุกใหญ่เด้อครับ อันนี้ก็สีหลังคือกัน มาวัดกันเบิ่งเดี๋ยวมือที่ใส่ยำเบี้ยนมาเลยครับแก่มือแก่มือ รอบนั้นเราไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่ ได้หลังเดียว
รอบนี้แก้มือครับ ได้หลังเดียวสองหลัง <laughs> บ่สั่นบ่ได้กินเลย <laughs> โอเค ไปสีหลัง
สอง เอาพริกป่นไหมพี่
ใส่พริกป่นด้วยเหรอว่าไป
เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเลย
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ ปลาแดกสดๆ ปลาแดกสดๆนี่ใส่หลังละ ตอนไปเลย แล้วมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นแบบใดมื้ออื่น โอเค ผสมเฮา
เดี๋ยวนะมัน
ครับพี่น้องครับ สดๆเอา คนหอมกุ้งกับหอมเหรอวะ
เออ
โอเคครับพี่น้องครับใส่เงี้ยเรียบร้อยครับนี่ ปลาแดกนี่สีขาวครับพี่น้องครับสองหลังครับ แล้วก็
หัวอาหาร
ไอ้สีเหลืองนี่เป็นหัวอาหารอย่างเดียวครับ แล้วก็สีแปลกๆนี่ทั้งสีดำทั้งสีน้ำตาลนี่ก็สีหลังนี่เป็น หัวอาหารผสมห้ำเนาะ
สูตรเดิมสูตรเดิมเรา สูตรเดิม
โอเคครับเดี๋ยว มื้อนี้ยังได้อดใจบ่ไหวครับจังได๋ก็ต้องได้ไปใส่ครับมื้อนี้ว่าสิพากันไปใส่มื้อนี้เลยกับทีมงานครับ แล้วก็มื้ออื่นเช้าตื่นเช้าไปยามนำกันครับพี่น้องครับมื้อนี้มาดูนำกันครับ ไปครับไปใส่เลยครับใส่อาจสิบ่ได้ใส่พี่น้องมึงครับ แต่ว่าก็ใส่เงี้ยแล้วมื้ออื่นยังมาดูทีเดียวเลยครับใส่ไป สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานบ้านติดชีครับ มื้อนี้พ้อกัน ตอนเช้าครับ หลังจากที่เมื่อวานเฮา ผสมสูตรเหยื่อมา3สูตรครับพี่น้อง อดด้นทนบ่ไหว ว่าสิใส่ยามมื้อเช้าแต่ว่า เฮาได้มาใส่ตั้งแต่เมื่อวานครับทีมงานครับ นี่ครับ เจ้าของเนื้อชาโค มื้อนี้เฮาสิมายามให้พี่น้องเบิ่งครับว่าหลังจากที่เฮาเฮ็ดไป3สูตรแล้วเมื่อวานนี้ สูตรใดที่เข้าดีที่สุด แล้วก็ สูตรใดสิได้น้อย สิพาพี่น้องไปเบิ่ง สูตรแรกก่อนครับ ไปฟังฝุ่นก่อนเนาะ ฟังฝุ่นก็ ไล่จากฟังฝุ่นมาเลยครับพี่น้องครับอยู่หม้องเก่าคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้หมอกยังขาวๆอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากฟ้าหลังฝนครับพี่น้องครับ บรรยากาศโอ้ยบรรยากาศดีแฮงครับ คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปปิดท้ายก่อนสงกรานต์นะครับพี่น้องครับแล้วก็ยังไปพบพ้อกันอยู่ พุ่นละทางบ้านครับ แล้วยังไดสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ไปครับไปลุ้นกันครับ โอเคครับพี่น้องครับมาลุ้นกันหลังแรกครับ สังเกตได้เลยครับว่า หลังจากที่ฝนตก มา รู้สึกว่าน้ำสิขึ้นหลายครับ น้ำในบ่อนี่สิขึ้นหลายครับพี่น้องครับ เบิ่งกันครับหมานบ่ เออแล้ว เจอแล้วเป็นไร เป็นได เป็นไดคือบ่
โอ้ดูนี่
เป็นไดพี่น้อง บ่ได้ครับ โอ้ มาแล้วครับพี่น้องครับ นี่หลังแรกครับ อู้ ปาด
หลังแรก
สุดยอดครับพี่น้องครับ
อันนี้สูตรเก่านะ
อันนี้คือสูตรลำนะครับพี่น้องครับ
สูตรเก่า
อันนี้สูตรลำครับสูตรลำกับอาหารปลาดุกครับ โอ้ ครึ่งโลได้ไหม
เกือบพี่
โอ้
ประมาณ3 ขีดได้
ติดคักติดเนี่ย พี่น้องครับ ไปมาฐานอยู่สูตรนี้ถือว่าเดี๋ยวต้องไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับ สูตรนี้ยังถือว่า คงที่ครับสูตรนี้ยังคงที่อยู่คือเก่าอยู่ยังติดคือเก่าครับสูตรนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสูตรต่อไปครับอันนี้ลำครับลำกับอาหารปลาดุก เอาพี่น้องครับไปชมกันใกล้ๆครับเบิ่งนำ เอาดูนำกัน อันนี้ก็ หลังที่สองครับลำหัวอาหารครับพี่น้องครับ
เหมือนเดิมนี่ดู
ไป บุ้ยยังติดคือเก่าครับพี่น้องครับก็ยังติดอยู่
ติดเหมือนเดิมติดอยู่
ยังติดอยู่ ก็ยังติดอยู่ครับแต่ว่าหลังนี้ก็บางลงมาอย่างน้อยเอา ถือว่ามาตรฐาน
อีก8นี่
เอาครับพี่น้องครับ อีกสองหลังครับ นี่ก็ลำหัวหารด้วยกันครับ
โอ้อันนี้เยอะอันนี้เยอะรู้เลย
ให้พี่น้องเบิ่งแบบ
มีปลาด้วยเนี่ย
ใสๆอู้ ว้า อู้จุ่มน้ำเนี่ยจุ่มน้ำเนี่ย ติดคือเก่าครับพี่น้องครับ ลำหัวอาหาร ปาด กุ้ง
เมื่อกี้เหมือนจะมีปลาพี่ตึกๆเนี่ย
โอ้ติดคือเก่า เอา สูตรนี้ยังได้การคือเก่าครับพี่น้องครับ เอาหลังสุดท้ายครับสูตรล่ำ มาวัดกัน3สูตรนี้ผู้ใดสิเด็ดครับ หลังจากรอบนั้นนี่หลังนี้เหี่ยวครับ มื้อนี้สิเป็นจังไดอู้ย ปาโธ่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอายกขึ้นมาว้า โอ้ สวรรค์ครับ ไปครับพี่น้องครับเบื้องหลังต่อไป ฝั่งนี้ สี่หลัง เบิ่งกันหมานบ่หมาน ยกขึ้นมาเลย ลงบ่ได้ครับพี่น้องฟังสั้น ขึ้นยากลงยาก ยังไงก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ ในการเฮ็ดคลิป อู้
อ่านี่พี่เอา
อันนี้ก็ถือครับนี่อันนี้หัวอาหารอย่างเดียวครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ถืออยู่ แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปวัดกันไปเทเบิ่งว่าอันใดสูตรใดสิได้หลายกว่ากันนี่ก็สี่หลังคือกันครับพี่น้องครับไป เอาอันนี้หลังที่สองคือกันครับพี่น้องครับ อันนี้หลังที่สองครับ ปลาดุก อาหารปลาดุกอาหารปลาดุกอย่างเดียวล้วนๆครับนี่ มาเบิ่งกันครับ เป็นไง คือบ่ เป็นไง ถามว่า โอ้ คือกันครับ นี่ คือกันอาหารปลาดุกแต่ว่าก็ บางบ่
เท่ากันพี่
เดี๋ยวยังไม่วัดกันครับเดี๋ยวยังไม่ค่อยวัดกัน
เดี๋ยวไปวัดกัน
โอเค ไปครับหลังต่อไปครับ ครับปลาดุกหลังที่สามครับพี่น้องครับ จ้ามาเบิ่งกัน แต่ว่าหลังนี้ทำเลมันดีมากเลยนะเมื่อคืนเนี่ย ที่เราดูอ่ะ ป๊าดพี่น้องครับก็ยังติดคือเก่าครับ อาหารปลาดุก อาหารปลาดุกก็ติดคือเก่า ว่าตอนนี้พิสูจน์ยังบ่ทันได้ครับพี่น้องครับว่าอันใดหลายอันใดน้อย อู้ยกจังหวัดนี่ ป๊าด
มีปลาด้วยปลากระดีตัวนึง
โอ้
โอ้นี่ก็เยอะเยอะเยอะพี่
คักคักคัก ไปเข้ามานี่หลังต่อไป หลังสามหรอบ่ ใช่ไหม
เท่าไหร่แล้วไม่รู้
ปลาดุกสาม
หมดละ อีกสองหลัง
ใช่เหรอ
อีกหลังอีกหลังนี่
ปลาดุกอีกหลังนึง
สามสี่ห้าหก หกแปดดิพี่
นี่อีกหลังนึงตรงนี้ ผลงานครับ เมื่อกี้บริไทยพี่น้องเบิ้งสองหลังหลังปลาแดก กาดเต็มครับพี่น้องครับนี่มาเบิ้งกัน หลังจากที่เขายกขึ้นมาแล้วว่า สูตรใด เด็ดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ้งกันครับ อันนี้สีเหลืองเนี่ย สีเหลืองจากหลัง
สีเหลืองสี่ หาปลาดุกเพียว
นี่ครับอันนี้อาหารปลาดุกเพียวๆครับ แล้วก็ อีกสองหลังนี่ปลาแดก อีกสองหลังนี่ปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกเขาน้อยหลังนึงครับพี่น้องครับ
ใช่พี่นี่พี่ปลาแดกอยู่นี่พี่
เอาสีขาวมา
ปลาแดกนี่อ๋อปลาแดก
โอ้ปลาแดกกับบ่น้อยหนาเด้อนี่ นี่ปลาแดกครับ สุดยอดแล้วก็อันนี้เป็นหัวอาหารผสม
อันนี้หัวอาหาร
ลำ สูสีครับพี่น้องครับ สูสีกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเทเบิ้งครับบัด หลังแรกครับพี่น้องครับ เต็มอายะ
หลังแรกผ่านไป
บึ้มโอ้ยเต็มหม้อบ่หั่นบัดนี้
เต็มล้นแน่
จอดสุดยอด เนาะ เกือบเต็มหม้อ โอเคครับ สรุปผลงานครับพี่น้องครับเกือบเต็มหม้อ อาจจะประมาณ2 โล 2 โลได้อยู่ ครับ
นี่แหมตอน
สรุป
เออไอ้ส่งเห็นตัวใหญ่
ครับพี่น้องครับมีผลงาน เกือบเต็มหม้อ สำหรับ สูตรทั้ง3สูตรที่เราเฮ็ดมาก็สูสีกันเบิดครับพี่น้องครับ <laughs> สูสีเรียกได้ว่าสูสีกันเลย เข้าเกือบทุกหลัง โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ลาพี่น้องส่ำนี้ครับ พ้อกันหลังสงกรานต์ครับสวัสดีครับ